วัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพจค่ะเมื่อนี้พาพี่น้องมาเลาะนาค่ะ มาเลาะอ่านเบิ้งเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้องที่ทางพี่ละ ปลูกไว้หลายแนวอยู่ค่ะนี่ มีต้นมีหอดต้นบักลำไยค่ะ ลำไย แล้วก็มีผักหอมผักอีตูมีบักฮุงค่ะพี่น้อง มีหอดบักฮุงฮอลแลนด์ค่ะแต่ว่าท่านใหญ่ดอกค่ะก็ปลูกต้น เตี้ยๆข้ามหัวเข่านี่ล่ะ มีกล้วยค่ะมีกล้วย แล้วก็มีบักเขีย มะเขือ มีหอดอันต้นบักมี่ค่ะพี่น้องพุ่น ปลูกไว้ เดี๋ยวสิพาอันพี่น้องไปเบิ่งอันน้ำบาดาลค่ะ น้ำบาดาล อันนี้เขาเจาะน้ำบาดาลไว้พร้อมค่ะ เจ้าว่าจะใส่อยู่หน้าเพราะว่าบ่มีไฟฟ้าค่ะ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ โซลาร์เซลล์ แผงบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยว อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ อยู่ทงอยู่ทาค่ะพี่น้องบ่มีไฟฟ้าก็ใส่อันนี้ล่ะ เดี๋ยวสิพาอันพี่น้องไปเบิ้งอัน สาป่าค่ะ ป่าบ่อนยาบยาบอยู่ เพีย สานี่ปล่อยปลาเข็งประมาณ 5,000 โตค่ะ เอาเสียบ่นี่ค่ะพี่น้องเสียบ่อีหลีเด้อค่ะปล่อยหาประมาณ5,000 โตนี่ปลาเข็ง ตัวใหญ่ซ้ำฝ่ามือนี่แหละค่ะขายโลละ120แล้วก็มีปลาทับทิมค่ะพี่น้อง ปลาทับทิมรวมทั้งหมดอยู่ในนี่ปลาในสานี่มีประมาณ10,000 โตค่ะ แต่ว่าอันใหญ่ขึ้นมาแล้วจ้าว่าสิยังจักโตค่ะพี่น้อง ก็สิยังอยู่ดอกตี้8-9 พันสันนี่จ้าว่า พุทธาค่ะ พูนนะข้างล่างนี่กับปลูกเขาค่ะพี่น้อง ปลูกเขาน้ำจ้า เขาข้างล่างนี่สิพายเอาค่ะพี่น้อง บ่ได้อันว่านตัวกาน้ำงูดอก พูนสุดลงไปข้างล่างพุ่น หยอดเอาเทิงหยอดเทิงพายค่ะใส่เครื่องหยอดเอา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้งอัน ปลาคอมีสองบอค่ะมีสองบอ มีบอปลาคอ ปลาเข็ง ใส่พื้นที่หลายเติบค่ะแล้วก็ใส่เวลาในการเฮ็ดอยู่ประมาณเกือบ ครึ่งปีค่ะพี่น้อง กาสีอันเฮ็ดแล้วเนาะ เมื่อคืนฝนตกไหมค่ะดินอาจจะเป็นลมๆจักหน่อยไปใส่เกลือโบกย่าง สานี่เป็นสาปลาคอค่ะ ปลาช่อน ปล่อยลงไปในสานี่ประมาณ 3,000 โตค่ะนี่ ปลาคอนี่บ่ค่อยบ่อนดอกตัวน้อยๆนึงหากลับมาปล่อยค่ะ 3,000 โตค่ะ ปลาค่อสิบ่ค่อยบ่อนหรอกค่ะพี่น้อง ข้างล่างข้างหลังนี่ก็สิเป็นป่าเขาค่ะ พูนสุดๆทั้งเทิงนี่เป็นป่าเห็ดค่ะ <laughs> เห็ดกอก็ออกเด้ค่ะพี่น้องข้างบนแต่ว่าอัน มันออกเป็นย่ำ เก็บไปแล้วชุดหนึ่งค่ะยังอีกอยู่ชุดหนึ่งย่ำพุ่นล่ะ เขาเขียวจักหน่อย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันบ่อกุ้งค่ะ มีหอดบ่อกุ้งค่ะ โอ้ยคือลมคักเถอะนะบัดนี้ผู้ขาสิบ่ลมเถอะเนาะ อันนี้สิเป็นบ่อกุ้งค่ะพี่น้อง บ่อกุ้ง เลี้ยงกุ้งแล้วก็อันทั้งเทิงนี่สิเป็นสิเลี้ยงกบค่ะ ตอนนั้นเป็นบ่อกบ เป็นหยังคือจังอัน ขุดบ่อวะติ อันข้างบนนี่ค่ะ พี่น้องมันบ่ได้เขาค่ะ ธิดาพรก็เลยเฮ็ด ขุดอันสระเลี้ยงปลาซะเพราะว่าอัน คู่ปีนี้บ่ค่อยได้เขาค่ะมีแต่หญ้าหญ้าขึ้นแล้วก็เขา บ่อกุ้ง ข้างบนนี้ทั้งไฮหน้านี่ก็สิ ปลูกอันนี้ค่ะ ปลูกบักพริกพร้อมพี่น้อง หมากพริก ผักพริกหอมค่ะ คุณน่ะพี่กินกับสม มีพริกมีหอมมีผักอีตู เนี่ยว่าจะใส่แกงใส่อ้อมค่ะ แล้วก็พี่น้องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะอยู่หน้า หาแนวเฮ็ดหาแนวปลูก หาแนวเลี้ยงค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ กดแล่อันกดแล่ว่าซั่นกดแชร์ได้ทุกคลิปเด้อพี่น้องเด้อถ่ายรูปได้พร้อมค่ะบ่แพงค่ะพี่น้อง